สวัสดีครับ ชีวิตคือการเดินทาง เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเที่ยวหาดป่าตอง ไปดูซิบรรยากาศป่าตอง ตอนวันที่สามสิบเอ็ดธันวาหกสาม อาการเป็นยังไง เดี๋ยวเจอกันครับ ไป ภูเก็ตป่าตองเลี้ยวขวา ข้างหน้ามีรถ เบรกนะครับ มันยังแก๊สมัน ถนนใหม่ทำใหม่หมดแล้วครับ ทางขึ้นเขาป่าตอง แต่เขาเอากลวยนี่มาตั้งนี่รู้สึกว่าล้ำขีดไม่ได้เลยนะ คือถ้ามีอะไรที่จะต้องล้ำไปหาเขาได้ชนเสานี่แน่เลย หักหลบอะไรเงี้ย บางทีมันก็ดีนะแต่บางทีมันก็ไม่ดีนะเนี่ยมันตรงเนี้ยเสี้ยวเหมือนกันนะนะ มันจะชนเสา
ปีหน้าก็ขับมาอีกได้นะมาวะ
ขับได้ จะขับไม่ได้อะ
ไม่แต่เรากลัวเอง
แค่เหยียบอย่างเดียวนี่ ขึ้นมาแล้วนี่ เราจะพาไปเที่ยวนี้มัน ที่พักเทพนิมิต อะไรนะ
ที่พักสงฆ์
เราก็ไม่เคยมาเลยนะเนี่ยมาครั้งแรก
เราจะไปทำไมนี่
เที่ยว อ้าวมาเร็ว เรามาเที่ยวดอยเทพนิมิตกันครับบนภูเขา อ่าเขาป่าตองนะครับติดกับเทือกเขานาคเกิด
แท็กซี่ตรงนี้มีน้ำไหมคะ ตรงนี้เหรอ มีสายน้ำ ตรงนี้สายน้ำไม่มีเราต้องย้ายตรงนั้นนะต้นโกงโกมันจะมีก๊อกน้ำอยู่ เมื่อก่อนมันจะมีก๊อกตรงนี้แต่ดินมันสไลด์ลงมาก็เลยตรงนั้นเลยลดไปมา ต้องเอาตรงนี้
พาลูกบ่าวมาเที่ยว ดอยเทพนิมิตนะครับ นางเอกของเราเดินเข้ามาแล้วครับ มาเรื่อยๆมาเรียงๆ ดูพญานาค สวยงามมากครับ บรรยากาศบนยอดเขา เมืองกระทู้ภูเก็ต
เดี๋ยวพอฝนตกก็จบ
สวยครับสวยสวย ข้างล่างก็คือป่าตองนะครับเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกัน สวยครับสวยครับ ยังเช็คอินที่ใหม่นะครับ ตอนกระทู้ กระทู้ภูเก็ต สวยงาม ยอดสูงมาก สวยงามครับ ตามมาเที่ยวได้ครับ ชัดเจนครับ โอเคเลย โอ้ยนางเอกของเราเดินเร็วจังเลยมาถึงรถแล้ว ไปเราไปเที่ยวป่าตองกันต่อครับ ลาตากล้อง ชื่อเดิมๆเขาเรียกว่าลาตากล้อง ปัจจุบันชาวบ้านเขาเรียกว่าศาลเจ้าพ่อเสือ คนที่มาเที่ยว โค้งนี้อันตรายมากนะครับ เวลาฝนตกตกต้องระมัดระวังให้มาก มอเตอร์ไซค์มันชอบไถลมา แล้วมันจะวิ่งมาข้างเราเนี่ยเสียว ป่าตองนะครับ มังลั่น มังลั่นมาป่าตองครั้งล่าสุดมาเลยลูก ทำไม่ได้เลยลูก เจ้าหน้าที่เลย เออ ห้าวินาทีนะครับจะเจอป่าตองนะครับ ห้าสี่สามสอง หนึ่ง ตะตะตะ เมืองป่าตองเมืองหลังเขา มีแต่เขากับเรา มีหมอกด้วยหมอก หมอกลงแล้ว โค้งนี้โค้งนึงนะครับสองโค้งที่ดูแล้วมันอันตรายนะครับ เขาป่าตอง ลงมา ซ้ายมือนี่ก็คือวัดสุวรรณนะครับ อันนี้โค้งนี้สุดท้ายนะครับของโค้งที่อันตรายนะครับ โค้งสุดท้ายนี่ก็เจอกับถนนเรียบๆแล้ว แล้วก็ยาวไปยาวไปยาวไปเลย ที่เอาไปเราไปเดินถนนสายสีลุงนะครับ แหล่งเช็คอินแห่งใหม่นะครับ ของ เมืองป่าตอง ไปลันไป มาแล้วครับมาถึงแล้วครับถนนสีรุ้งนะครับ ระวังปลาโลมานะ
เพื่อไว้ไม่ลงให้ดูว่าสีสันสดใสมาก
ลุงรันไปอยู่ใกล้ๆปลาโลมาขี่หัวปลาโลมาไว้
นะ ถอดแมสเลย เออไม่ชอบนะ แมวดาวมันคนไม่มาเลย เอาไป ถ่ายรูปได้แล้วพอแล้วมาเร็วๆ
ถนนสีลุงวันนี้เราเดินสวนกับฝูงปลาโลมานะครับปลาโลมาบนพื้น มีรถวิ่งทับปลาโลมาตายเป็นแถวแล้วครับ
สวยมาก เอาบางนั้นนั่งนี่
เห็นยัง ปลาโลมาสีขาวครับ
เมื่อไหร่จะได้ถ่าย
เอาไปเดี๋ยวรถทับปลาโลมาแบนมาแล้ว สวยไหม
สวยค่ะ
ไม่จริงไม่เชื่อหรอก
ตอนนี้บอกว่ามาใช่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 รู้นะ
ตอนนี้กำลัง กำลังฟินอยู่กับบนถนนนะครับ จะมาป่าตองก็มาได้นะครับมาได้นะครับตอนนี้ โควิดไม่มีนะครับภูเก็ตไม่มีโควิดนะครับมาเที่ยวได้เลยครับ มีนักท่องเที่ยวมากันเยอะแยะเลย เอามาดูปลาโลมาเกยตื้น แต่เดี๋ยวเราจะไปดูวาฬเกยตื้นไม่รู้มีไหมนะเราไปเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ายังไงเราไปถามชาวประมงดูวาฬเกยตื้นมีไหมเราไปดูกันข้างหน้านะครับ โอเค ไป อันนี้โลมาสีขาวนะครับ ไอ้ที่ข้างล่างนี้เป็นเงา เงาโลมา แต่ผมดูแล้วไม่ไม่ไม่เจอนะครับปลาวาฬเกยตื้นไม่มี ดูแล้วถนนเส้นนี้ไม่มีปลาวาฬเกยตื้น มีแต่โลมานะครับ หาไม่เจอ ถ้ายังไงก็ เดี๋ยว เราจะไปจุดเช็คอินจุดต่อไปของเมืองภูเก็ตนะครับเมืองป่าตองเดี๋ยวตามไปดูนะครับว่าตรงไหนคอยดูนะครับ โอเค เงียบเหงานะครับเงียบเหงา เงียบเหงากิโลกี่บาท เงียบเหงากิโลสามบาท เงียบเงียบเงียบ เมืองป่าตองเมืองคึกคัก วันนี้ไม่มีคนให้คึกคักแล้ว คงจะเป็นเช่นนี้ไปอีกนาน อีกนานไหนก็ไม่รู้ ดูดูกันไปก่อน นี่วงเวียนวงเวียนทำใหม่นะครับวงเวียนกลมๆไม่รู้ว่าวงเวียนอะไรนะครับ วงเวียนเพิ่งทำใหม่เสร็จป้ายแดงพิ้งๆเลยครับ มันคืออะไรเนี่ย
จะถ่ายได้ยังไง
อ๋อ ครับอันนี้เราก็พามาเที่ยวหาดไตรตังกันนะครับ หาดไตรตัง ภูเก็ต หาดไตรตังลมเย็นสบาย ที่เที่ยวพักผ่อน สายฟรีนะครับไม่ต้องไปนะครับ โอเคไหมคุณวรรณา โอ้ยแว่นสวยเว้ย
เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกัน
ลงไปดูข้างล่างคุณวรรณาว่าลงไปดูข้างล่างกันนะครับ สายเปย์นะครับ เอ้ยไม่ใช่สายฟรีครับไม่เอาสายเปย์
สายเปเดี๋ยวไปจังซีลอน
โอ้สายเปย์จังซีรอนนะคุณวรรณาบอก ชายหาดไตรตรัง พัฒนาแล้วครับ เออ โอ้ต้นไม้สวยงาม สวยงามมากมากเลย เอ้ยเดี๋ยวตกนะ เสียวอ่ะ
ตกลงสตอ
<laughs> จุดเช็คอิน มาได้นะครับ ถ้าอยากเที่ยวมาเลย เรามาแล้ว มากันเรื่อยๆ สนุกสนุก คลายความเครียด คลายความกังวล ลมเย็นสบาย แล้วว่ากล่าวตักเตือนคนที่จะตามมาดูหน่อย
กล่าวตักเตือน พูดกล่าวตักเตือนเลยเหรอ
เอา ใครที่จะมา ต้องกระทำตัวยังไงมั่ง
ตอนนี้ภูเก็ตน่าเที่ยวมากเลยค่ะ
เดี๋ยว
อากาศดี คนไม่แออัด
เตรียมตัวให้พร้อม
เตรียมตัวให้พร้อม โอเค
เตรียมตัวให้พร้อมใส่แมสด้วยวัดอุณหภูมิมาด้วย
ใช่พกแมสด้วยนะคะ
พกแมสมาด้วย เวลาไกลๆคนไม่ต้องใส่ก็ได้นะ <laughs> โอเคคุณวรรณาว่าไกลๆคนไม่ต้องใส่ก็ได้นะ ต้นไม้สวยครับต้นไม้สวยครับ แปลกหูแปลกตาดีครับ จัดทรง จัดทรงเอาไว้ให้อยู่ อยู่มานานแล้วเป็นร้อยปีแล้วครับ ไม้ ธรรมชาติครับธรรมชาติ ตรงนี้มองเห็นป่าตองนะครับ สวยงาม ไปเราไปกันต่อครับ เราก็ย้อนกลับมาถึงหาดป่าตองอีกแล้วครับท่าน เมื่อกี้เราไปหาดไตตังนะครับ มีอาหารทะเลขายด้วย มีหัวปลาด้วยซื้อหัวปลาไปแกงส้มไหมวันนา นี่คือถนนชายหาดป่าตองนะครับ
ที่ขึ้นมาทำเรือยอชต์หรือเปล่า
ไม่รู้ ผมก็รู้ ไปกันเรื่อยๆ อันนี้ถนนหน้าหาดนะครับหน้าหาดป่าตอง
โอ้ นู่นไงมันมีปกติอ่ะ ป่าตองบีชตรงเนี้ยไม่มีคนไทยหรอกนะฮะ แต่ตอนนี้คนไทยทั้งนั้นเลยค่ะ
นี่ก็จัดก็จัดงานเนี่ย
มีโอกาสได้เที่ยวก็มีโอกาสได้พักกับเขาแล้วคนไทยป่าตองมือลิน อ๋อ
หน้าหาดนะครับหน้าหาด หน้าหาดป่าตองนะครับมี นักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับ เที่ยวได้อยู่ ท่องเที่ยวชาวไทย ไม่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 หนาตาแต่ก็ พอมีบ้างครับเล่นน้ำรีกัน
โอ้ยรถรถรถจอดแน่นนะวันนี้ป่าตองอ่ะ
รถป้ายต่างจังหวัดทั้งนั้นเลย
อ๋อหนาแน่นถือว่าโอเคอยู่นะ เทียบกับวันที่เรามาวันนั้นน่ะ
รถป้ายต่างจังหวัดทั้งนั้นเลยครับมาเที่ยวกันครับวันนี้ สามเอ็ดธันวาคมสาม ส่งท้ายปีเก่าครับ ต้อนรับปีใหม่ นี่ อากาศ อากาศดีครับใครจะมามาได้เลยครับยังดีอยู่หลายวันครับดีเรื่อยๆครับอากาศตรงนี้ครับ นักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับ ไอ้รถที่จอดนี่ป้ายต่างจังหวัดเป็นส่วนใหญ่นะครับ นครปฐมกรุงเทพ กรุงเทพ สมุทรสงคราม กรุงเทพยินดีต้อนรับนะครับสมุทรสงครามด้วยครับ ยินดีต้อนรับนะครับคนที่มาเที่ยวภูเก็ต มีทุกจังหวัดครับนครศรีประจวบคีรีขันธ์
สงขลา
สงขลา ชลบุรี อยุธยา สิงห์บุรี กรุงเทพ มีทุกจังหวัดเลยตอนนี้ นี่ก็คือ ป่าตองบีช ป่าตองบ้านเรา อันนี้เราจะเลี้ยวเข้าไปซอยบางลา ซอยบางลานะครับ อันนี้ถนนวันเวไปทางโน้นนะครับมอเตอร์ไซค์ขี่มาผิดนะครับ <laughs> ถนนบางลาป่าตอง
ถนนนี้เป็นถนนที่ว่าปกติถ้าตอนเย็นแบบนี้รถจะขี่เข้ามายากมาก เพราะคนจะเดินกันขวักไขว่เต็มไปหมดเลย
นี่ นี่นี่เขาจะจัดงานกันนะครับคืนนี้ครับ
เตรียมเขาดาว เขาดาวก็ต้องเขาดาวกันแบบว่า family
แฟมิลี่นะครับ
หย่อมๆเล็กๆน้อยๆจัดใหญ่ไม่ได้ โอเค ที่เก้า
ถนนบางลา
นี่ไง
บางลาป่าตอง ใครเคยมาแล้วบ้างยกมือขึ้น
ปุ๊บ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 เต็มเลย
บางลันเคยมาแล้ว
ร้อยริมเล่ร้อยริมเล่ค่ะ ไปเราไปที่เราไป ไป
จะไปไหนต่อเนี่ย
ไปที่ของคุณแม่อีกแล้วนี้
ไปตรงไหนอ่ะ
ไปจังซีรอนนี่ไงถึงพอดีเลย
ไปห้างอ่ะ ไปห้าง สปาโอเค แล้วเราก็มาเที่ยวห้างใหญ่ในป่าตอง
จังซีรอน
ไปโรงแรมขึ้นไป
ร้อยร้อยร้อยนี่ไงเดี๋ยวเราจะมาสเต็มแถวนี้แหละ
ห้างใหญ่ในป่าตองครับห้างดังในป่าตองครับ รถกระหน่ำนะครับสินค้าตอนนี้ครับ ในห้าง รถกระหน่ำ เจ็ดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดทุกร้าน ลดทุกร้านทุกห้างทุกห้องเลยครับ ตอนนี้ลดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ลดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสื้อผ้า สตรี เสื้อผ้า บุรุษมีไหม ไม่รู้ เดี๋ยวคุณวรรณาเขาเลือกไปก่อนนะครับ ดูว่าชุดไหนเหมาะกับเขานะครับ แต่สำหรับเราไม่เหมาะสักชุดนึงเลยตอนนี้เพราะมันเป็นเพื่อเสื้อผ้าของผู้หญิง สนใจได้บ้างครับบางลั่น เลือกอะไรบ้างอ่ะ ครอบครัวหมีครับ เอาลันไปนั่งกันครอบครัวหมีเลยไหม เอาตัวนั้นเลย เขาเชิญได้อยู่ นี่ <laughs> ครอบครัวหมี เราจะเป็นหนึ่งครอบครัวหมีครับ เพราะเราชอบเห็นหมี นี่ครับ เนี่ยวันนี้เราก็ มา จังซีลอนห้างใหญ่ในป่าตอง นี่ก็จบคลิป ก่อนนะครับวันนี้ เดี๋ยวจะไปซื้อของกลับบ้านแล้วครับ ไม่มีอะไรเงียบเหงาครับป่าตองครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ